กองตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 7 8 และ 9 ดำเนินการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสรุปผลการขับเคลื่อนงานตามแผนการตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน 2563 ณ โรงแรมทรัพย์ไพวัน อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการ และกำหนดทิศทางการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 โดยได้รับเกียรติจากหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นางจินตนาจันทร์บำรุง เป็นประธานในการเปิดการประชุม และบรรยายพิเศษ ทิศทางองค์การ และการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย ปี 2564
ค่ะการตรวจราชการเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะเพราะว่ามันจะเป็นผลของการสะท้อนที่ท่านผู้ตรวจนะคะได้ไปเห็นในจังหวัดต่างๆที่มีการดำเนินงานเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะสามารถที่จะสะท้อนแล้วก็สามารถนำกลับไปเพื่อให้เราไปปรับปรุงและว่าวางแผนงานในการทำงานในปีต่อไปได้เป็นอย่างดีนะคะ
พร้อมด้วยคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประกอบด้วย นางสาวอังคณาใจกิจสุวรรณ นางสาวแรมรุ้ง วรวัฒน์ นายอนันต์ ดนตรี นายธนสุนทร สว่างสาลี และนายชูรินทร์ ขวัญทอง ร่วมสรุปผลการตรวจราชการรอบ 2 ประจำปีงบประมาณ 2563 ตามเขตตรวจราชการที่รับผิดชอบ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานของหน่วยงานต่างๆ ของกระทรวงพม.ทั้งประเทศ
ก็ถือว่าในการตรวจรอบนี้ท่านผู้ตรวจทุกท่านได้ให้เกียรติมาร่วมแล้วก็มีเสนอข้อคิดเห็นที่ท่านได้ไปตรวจมาหลายๆเขตนะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งของการตรวจนะคะที่เป็นประสบการณ์ใหม่เป็นรูปแบบการตรวจแบบใหม่แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์จากหลายๆที่เพราะว่าท่านผู้ตรวจท่านก็จะนำเอาประเด็นแต่ละที่ที่ท่านได้ไปพบเจอทั้งข้อดีข้อที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะเอามาให้พวกเราได้รับรู้รับทราบกันนะคะ
ในการประชุมครั้งนี้มีการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลและความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน ตามประเด็นการตรวจราชการ 6 ประเด็นประกอบด้วย ประเด็นที่ 1 การพัฒนาศักยภาพคน ครอบครัว และชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ประเด็นที่ 2 การป้องกันและการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ประเด็นที่ 3 การสร้างหลักประกันทางสังคมที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ประเด็นที่ 4 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการพัฒนาสังคม ประเด็นที่ 5 บูรณาการการดูแลสังคมและประชาชนในจังหวัด และประเด็นที่ 6 การแก้ไขปัญหาและความเดือดร้อน หรือข้อร้องเรียนของประชาชน และการระดมความคิดเห็นการขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐมนตรีพม. 6 ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ 1 การมีข้อมูลด้านสังคมระดับพื้นที่ ประเด็นที่ 2 การพัฒนาการขับเคลื่อนทีมพม.จังหวัด ประเด็นที่ 3 การพัฒนาเครือข่าย ประเด็นที่ 4 การปรับปรุงกฎระเบียบหลักเกณฑ์ ประเด็นที่ 5 การพัฒนาบุคลากร และประเด็นที่ 6 การประชาสัมพันธ์งานพม.พร้อมทั้งการกำหนดทิศทางการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ 2564 โดยการแบ่งกลุ่มทบทวนตามประเด็นดังกล่าว และการนำเสนอตามกลุ่มจังหวัดจำนวน 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ พะเยา สุโขทัย กำแพงเพชร น่าน กลุ่มที่ 2 ประกอบด้วย จังหวัดลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร เพชรบูรณ์ และกลุ่มที่ 3 ประกอบด้วย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย แพร่ พิษณุโลก นครสวรรค์ และอุทัยธานี
จะแบ่งกลุ่มแล้วก็ดำเนินการตามภารกิจที่มอบหมายเนาะตามนโยบายของรัฐมนตรีอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีที่แต่ละ ภาคแต่ละจังหวัดค่ะก็จะได้ร่วมระดมความคิดเห็นนะคะในการที่จะ นำเสนอในการปฏิบัติงานต่อไปนะคะ
ซึ่งได้รับข้อเสนอแนะและข้อคิดเห็นในการประเมินประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน ตามประเด็นการตรวจราชการ และการขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จากผู้ตรวจราชการกระทรวงพม.เพื่อนำไปปรับใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และสอดคล้องกับการปฏิบัติงาน และแผนการตรวจราชการกระทรวงประจำปี 2563 ต่อ 2564 ต่อ
เราฟังเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดที่อย่าง หัวหน้าผู้ตรวจเนี่ยท่านก็จะพูดถึงยุทธศาสตร์ระดับประเทศยุทธศาสตร์ในระดับของกระทรวง รวมถึงแผนงานในอนาคตที่จะเกิดขึ้นแล้วก็พูดถึงปัญหาที่จะเป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตปี 64 หรือปี 65 เนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถเอาสิ่งที่ท่านคอมเมนต์แล้วก็เอาในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตเนี่ยเราก็สามารถที่ไปทำแผนในเรื่องของการทำงานต่อไปแล้วให้ก่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีต่อไปด้วยอะค่ะ
สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 789 ในฐานะผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และมีความพร้อมในการสนับสนุนการปฏิบัติงานตามนโยบายด้านการตรวจราชการของกระทรวงพม.เพื่อสานต่อนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหา และการสร้างความมั่นคง เข้มแข็งทางด้านสังคมของชาติสืบไป